แนวทางการจัดการการลงทุนคริปโตในช่วงตลาดมีความผันผวนสูง High Volatility Market 1. การวิเคราะห์ตลาดและการวางแผนล่วงหน้า ติดตามข่าวสาร อัปเดตข่าวสารจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือเช่น CoinDesk, CryptoSlate, Investing.com วิเคราะห์กราฟทางเทคนิค ใช้เครื่องมือเช่น Fibonacci แนวรับ แนวต้าน และ Elliott Wave Elliott Wave วางแผนการเทรดล่วงหน้า กำหนดจุดเข้า Entry จุดตัดขาดทุน Stop Loss และเป้าหมายกำไร Take Profit 2. การบริหารความเสี่ยง กระจายการลงทุน Diversification เศร้าลงทุนในสินทรัพย์หลายประเภทเช่น Bitcoin Ethereum DeFi และ Stablecoin จัดการพอร์ตโฟลิโอ Portfolio Management เศร้าแบ่งสัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่างกัน